ได้โปรดมองตาก่อนเจรจากับชายคนไหนก่อนพูดอะไร
อยู่บ้านจะสวย
โอ้ยเสร็จกี่โมงคะคุณลูกค้า
ตี 3หรือเปล่า
โอ้ my god ยาวไป
ตีสาม
ครับผม
ตีสามแล้วใครจะเสร็จมากว่าจะได้ตัดตี 4ไหม
<laughs> เวอร์
กลับบ้านเช้า ยังไม่ต่ออีกหนึ่งกรัมนะเอ้ยไม่ใช่
เอ อ ยันหวัง
อีกหนึ่งวงใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ก่อนเอาคำ
ความรู้สึกยังไงบ้างคะกลับบ้านตอนนี้
สวยมากโอ้โหกลับบ้านตอนนี้จ้าตอนแรกเหมือนจะง่วงนอนอ่ะสวยแล้วตื่นเลย
<laughs> โอ้ my god
เบามากเลยอ่ะ
เออเห็นไหมฉันบอกแล้วมันเลิศ
นี่ใส่อันนี้เหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยอ่ะ
นะ
สวยเนาะ
2 กรัมสวยเลยสวยจริง
สองกรัมเหมือนเยอะเลยแนนอุ้ยเล็ก
หนาแล้วกำลังดีฉันว่า
ไม่น้อยมากเลยนะ